หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและความคิด ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมชีวิตใหม่กับพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมีประสบการณ์นี้ ในการปรนนิบัติพระองค์อย่างถูกต้องเราจะต้องเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สิ่งนี้จะชำระจิตใจและเปลี่ยนความคิดใหม่และให้เรามีศักยภาพใหม่ในการรู้จักและรักพระเจ้าทำให้เรามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดให้ทำ นี่คือการนมัสการแท้ พี่น้องครับ แล้วเราจะได้พลังอำนาจของพระคริสต์ได้ยังไงครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่33ข้อ6บอกให้เรารู้ว่าเพียงพระดำรัสของพระเจ้านั้นก็สร้างฟ้าสวรรค์ขึ้นมาได้ พระองค์ทรงรักษาคนป่วยคนง่อยขับผีเรียกคนตายให้ฟื้นห้ามลมพายุด้วยคำตรัสของพระองค์ใช่ไหมครับ คำตรัสของพระองค์นั้นมีพลังอำนาจมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะได้พลังอำนาจของพระเจ้าได้ยังไงครับ ก็โดยการอ่านพระวจนะหรือพระคำของพระเจ้าจากพระคัมภีร์ยังไงล่ะครับ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังบทความนี้ก็ขอให้เราครุ่นคิดคำถาม3คำถามไว้ในใจนะครับเพื่อจะได้พบคำตอบในระหว่างที่อ่านหรือฟังอยู่นะครับ คำถามที่1ก็คือพระคัมภีร์หรือบทความนั้นได้พูดถึงอะไร และคำถามที่2มีบทเรียนอะไรที่เราจะเรียนรู้และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง และคำถามที่3นะครับบทความนี้ได้เปิดเผยอุปนิสัยของพระเจ้าให้เราได้เห็นอย่างไร เอาละครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18บอกว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เมื่อหาพระเจ้าเพื่ออธิษฐานจะพ้นรำคาญจากทางโลกา ได้ทูลพระองค์เมื่ออธิษฐานและขอประทานสิ่งปรารถนา ความทุกข์ก็หายท้อถอยก็คลายเมื่อยามกราบไหว้และวอนบิดา ให้ไม่แผ่วพรานรุกรานบิดา ถ้าอธิษฐานต่อพระบิดา เมื่อหา พระเจ้าเพื่ออธิษฐานพระแห่งสวรรค์ผู้ทรงเที่ยงธรรมทรงคอยอวยพรเมื่อวอนกราบไหว้ปีกของท่านนำคำอ้อนวอนไป จะทำตามท่านทุกวัน เวลา ที่ทรงบอกกล่าวให้แสวงหา สิ่งที่ต้องการและปรารถนา จะอธิษฐานขอจากบิดา เมื่อหา พระเจ้าเพื่ออธิษฐานทรงโปรดประทานคำปลอบปลุกใจ เมื่อมีชีพใหม่ พ้นจากความตาย และได้ขึ้นไป เข้าปี สักกา ยืนมองเบื้องบนสวรรค์ชั้นฟ้า จะเห็นปราสาทของพระบิดา ร้องเพลงชื่นใจ เวลาบินไป ลาแล้วโลกเก่า ข้าขอห่างไกล 13 กุมภาพันธ์ ถอนรากเมล็ดแห่งความสงสัยทุกชนิดออกไป เหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่านซึ่งมีบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ ด้วยว่าท่านทั้งหลายต้องการความเพียร เพื่อว่าครั้นท่านกระทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จได้ ท่านจะได้รับตามคำทรงสัญญา แต่เราทั้งหลายไม่อยู่ฝ่ายคนเหล่านั้นที่กลับถอยหลังถึงความพินาศ แต่อยู่ฝ่ายคนเหล่านั้นที่เชื่อจนให้จิตวิญญาณถึงที่รอด ฮีบรูบทที่10ข้อ35ถึง39ข้าพเจ้าเห็นว่า เวลานี้เราอยู่ในเวลาของการเขย่า ซาตานกำลังทำงานด้วยกำลังทั้งสิ้นของมัน เพื่อกระชากจิตวิญญาณจากพระหัตถ์ของพระคริสต์ และทำให้พวกเขาเหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้าใต้เท้าของเขา อุปนิสัยกำลังพัฒนาต่อไป ทูตของพระเจ้าชั่งน้ำหนักคุณค่าของคุณธรรม พระเจ้าทรงทดสอบและพิสูจน์ประชากรของพระองค์ ทูตสวรรค์ได้กล่าวถ้อยคำเหล่านี้แก่ข้าพเจ้าว่าท่านพี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อ แล้วก็หลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชน แต่ท่านจงเตือนสติกันและกันทุกวัน ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อว่าจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป เพราะว่าถ้าเรายึดความไว้วางใจที่เรามีอยู่ตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุดเราก็กลายมาเป็นผู้มีส่วนกับพระคริสต์ พระเจ้าไม่พอพระทัยที่ประชากรคนไหนก็ตามที่รู้จักฤทธิ์อำนาจแห่งพระคุณของพระองค์แล้วพูดถึงความสงสัยของเขา และการกระทำนั้นทำให้ตัวเขาเป็นช่องทางให้ซาตานนำคำแนะนำของมันสู่ความคิดของผู้อื่น เมล็ดของความไม่เชื่อและความชั่วที่เพาะไว้ยังไม่พร้อมถูกถอนรากออกไป ซาตานบำรุงเลี้ยงเมล็ดนั้นตลอดเวลา และสิ่งนี้เจริญขึ้นและมีความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเมล็ดที่ดีจำเป็นต้องได้รับการบำรุงเลี้ยงรดน้ำและเอาใจใส่ด้วยความทนุถนอม เพราะว่าสารพิษซึ่งมีอิทธิพลที่ถูกเหวี่ยงเข้าไปจะขัดขวางการเจริญเติบโตของมันและทำให้มันตาย ขณะนี้ความพยายามของซาตานมีกำลังมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนเพราะมันรู้ว่าเวลาแห่งการล่อลวงของมันสั้นเข้ามาแล้ว ประชากรของพระเจ้าจะถูกร่อน เหมือนข้าวโพดที่ถูกร่อนในตะแกรง จนกระทั่งฟางข้าวโพดทั้งหมดถูกแยกออกไปจากเมล็ดดี เรามองดูต้นแบบของพระคริสต์เพื่อเลียนแบบอย่างของความถ่อมสุภาพของพระองค์ ข้าพเจ้าได้เห็นบำเหน็จของผู้ชอบธรรมเป็นมรดกอมตะ หลังจากนั้นข้าพเจ้าได้เห็นความอดทนของประชากรของพระเจ้ามีมากเพียงใดเพื่อเห็นแก่สัจจะวงเล็บเปิดความจริงวงเล็บปิด และเช่นเดียวกันนั้นเขาทั้งหลายได้คำนวณค่าสวรรค์มีค่าน้อยพอแก่ความต้องการ เขาคาดคะเนว่าการทนทุกข์สำหรับยุคนี้ไม่มีค่าใด เมื่อเทียบกับเกียรติยศที่จะเผยให้เห็นในเขาทั้งหลาย ประชากรของพระเจ้าในยุคสุดท้ายจะถูกทดสอบ แต่ในไม่ช้าการทดลองครั้งสุดท้ายของเขาจะมาถึงและเขาทั้งหลายจะได้รับของประทานแห่งชีวิตนิรันดร์ พี่น้องที่เคารพครับถ้าท่านต้องการหนังสือมารานาธาของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ประสงค์ที่จะได้รับหนังสือนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีก็กรุณาแจ้งมาทางอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำเป็นเล่มทั้ง12เดือนเลยล่ะ ครับเรามี3เหตุผลนะครับที่เราจำเป็นต้องจัดพิมพ์เป็นรายเดือนนะครับเหตุผลแรกก็คือเพื่อเราจะได้มีเวลาตรวจทานได้ทันนะครับของเดือนต่อๆไปแล้วก็ จัดพิมพ์ทีละเดือน เหตุผลที่2ก็คือเพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องรอไปจนถึงปีหน้าถึงจะได้อ่านนะครับ และเหตุผลที่3ก็คือเราจะจัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านจริงๆเนื่องจากกำลังการผลิตเนี่ยเรามีจำกัดนะครับ จึงจะพิมพ์แล้วก็จัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าพี่น้องประสงค์ที่จะร่วมพันธกิจของพระเจ้าในการแปลและก็ผลิตสื่อชุดนี้นะครับ พี่น้องก็สามารถร่วมสนับสนุนตามที่พระเจ้าทรงดลใจของท่านนะครับ ท่านสามารถสนับสนุนผ่านทางพร้อมเพย์ได้เลยนะครับจากเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ 0869749048 ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าข้า ข้าเป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าจะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวายิ่งกว่ามิตรหรือจิตวิญญา ตามมันค่า แห่งชีวันคันไหล ขอรวมทางองค์พระผู้ไทย สุขสรานใดๆในโลกา ไม่อยู่ใน คำภาวนา ยอมทนทุกข์ลำบากด้วยยินดีขอรวมทางองค์พระผู้มี ในพระองค์ ในพระองค์ข้าวางใจ ในพระองค์สุขสารานใดๆในโลกา ไม่อยู่ใน คำภาวนา โปรดนำข้าเดินผ่านความมืดมัวในทะเล ชีวาน่ากลัวสู่ประตูแห่งชีวิตนิรันดร์ขอรวมทางองค์พระทรงธรรม ในพระองค์ ในพระองค์ข้าวางใจ ในพระองค์ โปรดนำข้า เดินผ่านความมืดมัวในทะเล ชีวานากลัว ในพระองค์ข้าวางใจ ในพระองค์ โปรดนำข้า เดินผ่านความมืดมัว ในทะเล ชีวา น่า กลัว